ไม่ให้เกียรติศิลปินจิน BTS จัดงานแฟนมีตติ้งพร้อมให้กอดฟรีก่อนเจอแฟนคลับสาวปริศนาพยายามขโมยจุ๊บวิจารณ์สนั่นไม่เคารพกติกา สิ้นสุดการรอคอยของเหล่าอาร์มี่สำหรับคิมซอกจินหรือจิน BTS หลังจากที่หนุ่มจินปลดประจำการทหารออกมาได้เพียงแค่หนึ่งวันเจ้าตัวก็ประกาศว่าจะจัดแฟนมีตติ้ง สองพันยี่สิบสี่ Fest ให้ชาวอาร์มี่ได้หายคิดถึงกันเลยแถมในงานมีตติ้งครั้งนี้ยังได้รับอ้อมกอดจากหนุ่มจินอีกด้วยแต่ในงานครั้งนี้เหมือนจะอบอุ่นแต่ก็ต้องมาเจอแฟนคลับบางคนฉวยโอกาสลวนลามศิลปินซะอย่างนั้นเรียกได้ว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวออกมาว่าหนุ่มจิน BTS ออกจากกรมแล้วเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาที่หนุ่มจินนั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกบังทันที่เป็นวงบอยแบนด์เคป๊อปที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่ได้ปลดประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเข้ากรมไปรับใช้ชาติเป็นเวลาหนึ่งปีหกเดือนเรียกได้ว่าหลังจากออกมาก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างมากของสื่อมวลชนทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะขอบอกเลยว่างานนี้หลายๆสื่อต่างก็มารอเพื่อที่จะทำข่าวกันอย่างเป็นระเบียบในบริเวณนอกกรมนอกจากนี้ทางสื่อเกาหลีใต้อย่าง เอส บี เอส ก็ได้มีการถ่ายทอดสดบรรยากาศที่เผยให้เห็นภาพในตอนที่หนุ่มจินอยู่ในช่วงระหว่างเตรียมเดินออกมาจากกรมก่อนที่หนุ่มจินจะเดินไปพบกับเพื่อนที่เป็นสมาชิกในวงที่มาต้อนรับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาจนเกือบครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็ม J-Hope Jimin V และจองกุกโดยหลังจากที่พวกเขาได้เจอกันแล้วก็ได้มีการสวมกอดกันอย่างอบอุ่นที่ทำเอาเหล่าอาร์มี่ต่างอบอุ่นหัวใจไปด้วยกับพวกเขาไม่เพียงเท่านั้นในการต้อนรับครั้งนี้ทางคิมนัมจุนหรือ อาร์ เอ็ม Leader ของวง BTS ก็ได้มีการเล่นแซกโซโฟนเพลงฮิตของ BTS อย่าง Dynamite สร้างบรรยากาศที่คึกครื้นอีกด้วยต่อมาไม่นานหนุ่มจินก็ได้มีการไลฟ์ผ่านช่องทางเวทเวิร์กเพื่อเข้ามาทักทายอาร์มี่ทั่วโลกพร้อมกับเล่าเรื่องราวว่าตนเองใช้ชีวิตในกรมเป็นอย่างไรบ้างจากนั้นหนุ่มจินก็ได้มีการพูดถึงงานมีตติ้ง สองพันยี่สิบสี่ Fest ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งหนุ่มจินก็ได้มีการออกมาพูดถึงไฮไลท์ในงานมีตติ้งครั้งนี้อีกด้วยว่ามีกิจกรรมให้กอดหนุ่มจินอีกด้วยซึ่งในงานมีตติ้งครั้งนี้ที่จัดขึ้นก็เพื่อที่เจ้าตัวตั้งใจจะมอบความรักและคำขอบคุณตอบแทนความอดทนของแฟนๆนั่นเองค่ะนอกจากนั้นในไลฟ์นี้ทำเอาอาร์มี่ใจฟูกันสุดๆหลังจากที่หนุ่มจินไลฟ์เสร็จแล้วทาง แอท บี ที เอส ที ดับเบิลยู ที ที่ได้มีการปล่อยภาพสมาชิกทั้งเจ็ดคนนั่งอยู่ในห้องที่หนุ่มจินไลฟ์อีกด้วยล่ะค่ะและในที่สุดก็มาถึงวันที่เหล่าอาร์มี่นั้นรอคอยคือวันที่จัดงาน สองพันยี่สิบสี่ Fest ซึ่งต้องบอกเลยว่าในงานนี้มีทั้งความสนุกสนานความอบอุ่นและเสียงหัวเราะของเหล่าแฟนคลับและภายในงานมีตติ้งนี้ทางหนุ่มจินก็ได้มีการร้องเพลงเล่นเกมกับแฟนคลับและพูดคุยกันแถมหน้าทางเข้าก็ยังมีการขายของที่ระลึกต่างๆจากทั้งของแฟนคลับเองและทางของทีมงานมีตติ้งอีกด้วยเรียกได้ว่างานนี้จัดเต็มแบบฉ่ำ่ำๆและในที่สุดงานมีตติ้งก็ดำเนินมาถึงจุดไฮไลท์ของงานก็คือการได้กอดหนุ่มจินนั่นเองซึ่งหลังจากที่ทางหนุ่มจินนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีก็มาพร้อมกับป้ายข้อความที่เขียนว่ากอดผมหน่อยงานนี้บรรดาแฟนคลับผู้โชคดีจากทั่วโลกต่างมารวมตัวกันในชุดสีม่วงเครื่องประดับสีม่วงเพื่อที่จะแสดงความยินดีกับวง บี ที เอส เนื่องจากถึงการครบรอบ สิบเอ็ด ปีและการปลดประจำการของหนุ่มจินอีกด้วยนอกจากนี้ถึงแม้ว่าบรรยากาศในงานมีตติ้งจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมากเพียงใดแต่บางครั้งก็มักจะมีแฟนคลับบางคนที่ฉวยโอกาสโดยการลวนลามศิลปินจนสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าแฟนคลับที่พบเห็นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะพอทันทีที่กอดศิลปินก็จะมีแฟนคลับบางคนไปกระซิบกับศิลปินหรือบ้างก็จะพยายามหอมแก้มหนุ่มจินขณะที่บางคนก็จู่โจมจุบแก้มเขาทันทีที่เข้าใกล้ก็มีเลยทีเดียวค่ะงานนี้แฟนๆจึงเรียกร้องให้ทุกคนเคารพพื้นที่ส่วนตัวและระมัดระวังการแสดงออกเพราะศิลปินใจดีกับแฟนคลับมากแล้วจึงอยากให้แฟนคลับเคารพและให้เกียรติศิลปินด้วยเช่นกันนั่นเองค่ะไม่เพียงเท่านั้นก่อนที่จะจบงานทางหนุ่มจินก็ยังได้มีการจัดเตรียมช่อดอกไม้สีม่วง หนึ่งพัน ช่อเพื่อมอบให้กับแฟนๆที่เป็นของตอบแทนคำขอบคุณเพื่อนำกลับบ้านไปอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่างานนี้สนุกสุดๆและฟินกันแบบฉ่ำๆเลยล่ะค่ะซึ่งต้องขอบอกเลยว่าหนุ่มจินนั้นนอกจากจะหล่อและความสามารถที่มากล้นที่พร้อมจะมอบความสุขให้กับเหล่าอาร์มี่และก็ยังใจดีมอบของขวัญให้กับเหล่าแฟนคลับอีกด้วยล่ะค่ะ
이렇게 발딱 뛰고 저렇게 발딱 뛰고 친구가 돼보자 뭐.
오케이 해줬으니까 네, 이, 이쁘게 잘 찍어주세요.